ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราหน่อยไหมจะน้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ตอนนี้พวกเราก็แลกบัตรเข้ามาชมแล้วนะคะค่ะทีนี้เข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะทีนี้เรากำลังจะเข้าอาคารที่หนึ่งค่ะเป็นอาคารแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดนะคะตามพวกเรามาเลยค่ะ เทพาหรือปลาลงนะคะชมได้เลย นี่ก็คือปลาโนรีนะคะเป็นปลาที่มาจากทะเลลึกค่ะและนี่ก็คือปลาฉลามกบนะคะ ตัวมันลำตัวมันจะยาวนิดนึงนะคะ นี่คือปลาม้านะคะลักษณะเด่นของมันก็คือครีบหางยาวปลายแหลมค่ะ
อาหาร อย่าสั่นมือเขา
และนี่ก็คือปลายี่สกนะคะ
เมปานี่ดู เร็วเม
ค่ะและนี่ก็คือปลากระสงนะคะ อาหารที่ ชอบกินนะคะก็คือสัตว์น้ำขนาดเล็กค่ะ ครีบทองกีบก้น และปลายครีบหางสีแดงส้มค่ะลักษณะเด่นของปลาบ้าคือมีจุดสีดำอยู่ที่หลังเหงือกค่ะและนี่ก็คือปลาช่อนงูเห่านะคะลักษณะเด่นของมันก็คือบริเวณโคนครีบหางมีจุดสีดำ ที่มีขอบขาวขนาดใหญ่ค่ะ อาหารที่ชอบกินก็คือปลาและสัตว์น้ำชนิดอื่นที่มีขนาดเล็กกว่าค่ะนี่เรากำลังจะขึ้นไปชั้น2ของอาคารนะคะ
ไปมีไปบอก
เอาไว้เอาไว้อย่าอาย
เม เม เอาปลานี่ก้อนเนี่ย เมมาบอกเลย เมบอกเลย บอกเร็ว
ค่ะอันนี้ก็คือ
ปลาเนื้ออ่อน
ค่ะและนี่ก็คือปลาเนื้ออ่อนนะคะเรียกได้3ชื่อค่ะมีปลาเนื้ออ่อนปลานางและปลาแดงค่ะ
นี่เลยเมต่อเลยต่อไปเลย
แล้วเราก็มาชม ปลากดหางแดงอเมซอนนะคะ
ไปเมไปไป
ค่ะและนี่ก็คือบริเวณริมบึงฉวากนะคะ สวยมากเลยค่ะ ค่ะแล้วเราจะร่วมทำบุญโดยการให้อาหารปลากันนะคะ
ที่เจาะแล้วที่นู้นด้วยยาเจาะเลย
สวัสดีค่ะค่ะและนี่ก็คือบริเวณ
เม
หน้าสวนนกนะคะ
รอบ้างดิ
แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนผังสวนนกชัยนาทนะคะ ไปกันเลย ไปชมกันเลยค่ะแล้วพวกเรา
เฮ้ยอยากขี่อ่ะ แบบมีผ้าวานมีผู้อยากขี่นั่นน่ะ มีป้ามีไปขี่ปะ
ค่ะนี่ก็คือไข่นกกลางคืนนะคะ คือไข่นกฮูกค่ะ ค่ะแล้วคนก็ทยอยกลับจะกลับสถานบัตรของตัวเองแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ ออกแล้วค่ะพวกหนูทายไปออกใช่เหรอค่ะ
ค่ะ แล้วพวกเราก็ขอจบการทำสารคดีการท่องเที่ยวทัศนศึกษาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เรากำลังเดินเข้าไปในตลาดสามชุก หรือตลาดร้อยปี เป็นตลาดเก่าแก่นะครับ เคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้รักก็พอใจ
โอ้20 บาทเอง
แค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว ปล่อยใจให้ล่องลอยไป ปล่อยตัวให้ทำตามใจ ปล่อยมันให้เป็นไปเถอะไม่ต้องคาดหวังอะไร ไม่มีที่เรียก ถ้าเราไม่คิดอะไร ให้เธอได้ทำ ที่เธอต้องการสักวัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ ไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุขให้มันวันสุดท้าย ยินดีที่ไม่รู้จักไม่รู้จักแค่รู้ว่ารักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จักรักเราก็ไม่ได้น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว